พักนอนในดงเสือ อีกครั้งหนึ่ง หลวงปู่แหวนเดินธุดงค์จากพะเยาจะไปลำปาง ท่านเดินเลียบกวานพะเยาไป ตัดข้ามดอยหมูไป เส้นทางนั้นไม่มีถนน เป็นทางเดินเท้า ภูมิประเทศแถบนั้นเป็นป่าเขา มีเทือกเขาสลับซับซ้อน เป็นการเดินทางที่ค่อนข้างลำบาก หลวงปู่เดินทางมาองค์เดียว จวนเวลาเย็นก็ถึงศาลาที่พักกลางป่า ซึ่งมีผู้สร้างเอาไว้สำหรับคนเดินทางจะได้เข้าพักอาศัยค้างคืนได้ เพราะในแถบนั้นไม่มีหมู่บ้านใกล้เคียง ถ้าถึงเวลาบ่ายใกล้เย็น ผู้ที่เดินทางจะไม่เดินทางต่อไปอีก เพราะกลัวอันตรายจากสัตว์ป่า โดยเฉพาะพวกเสือกับหมี ที่มีชุกชุมในแถบนั้น ด้วยเหตุนั้นจึงได้มีผู้สร้างศาลาไว้สำหรับคนเดินทางเพื่อจะได้อาศัยหลับนอนเมื่อเดินทางมาถึง หลวงปู่เดินทางมาถึงศาลาที่พักเมื่อใกล้ค่ำแล้ว จึงเข้าไปพักที่ศาลานั้น รอบนอกศาลามีรั้วล้อมรอบกันสัตว์ร้าย ภายในมีเตาไฟพร้อมฟืนไว้ให้ด้วยสำหรับก่อไฟผิงตอนกลางคืน ในป่าดงดิบเช่นนั้น แม้จะเป็นฤดูแล้ง แต่พอตกกลางคืน อากาศจะหนาวเย็นมาก ต้องก่อไฟผิง พอบรรเทาความหนาวเย็นได้บ้าง หลวงปู่รีบอาบน้ำเมื่อไปถึง ค่ำลงก็ไหว้พระสวดมนต์แผ่เมตตา แล้วนั่งภาวนาจนดึกจึงพักจำวัด กลางคืนก็ได้ยินเสียงเสือร้องอยู่รอบๆศาลาที่พัก หลวงปู่บอกว่า พวกเสือนั้นชำนาญในการร้องทำเสียงเลียนแบบพวกสัตว์ป่าต่างๆ เช่นพวกกวาง พวกเก้ง ซึ่งเสือสามารถทำเสียงเลียนแบบได้เหมือนมาก ดังนั้นบางครั้งพวกเก้ง เมื่อได้ยินเสียงเสือร้องเลียนแบบนึกว่าเป็นพวกของตัว หลงเดินเข้าไปหาแล้วถูกเสือจับกินได้ง่ายๆ คืนนั้นพอตกดึกอากาศหนาวเย็นมาก จึงก่อไฟที่เตาผิง ต้องลุกขึ้นใส่ไฟถึง3 ครั้ง หลวงปู่มาเคลิ้มหลับเอาก็ตอนเกือบสว่างแล้ว ประมาณว่าหลับไปได้2 ชั่วโมง เมื่อรู้สึกตัวขึ้นมาก็สว่างแล้ว พอรุ่งเช้าได้ยินเสียงคนพูดคุยกัน หลวงปู่มองลงไปข้างล่าง เห็นพวกชาวบ้านหาบของมา 2-3 คนกำลังนั่งพักคุยกันอยู่ หลวงปู่เดินลงไปถามได้ความว่า พวกเขาจะไปพะเยา แล้วถามเส้นทางที่หลวงปู่จะไปข้างหน้าว่ามีหมู่บ้านไหม ได้รับคำตอบว่ามีหมู่บ้านหนึ่ง ห่างจากตรงนั้นไปราว3 ชั่วโมง อยู่ทางซ้ายมือ เมื่อได้รับคำบอกเล่าเช่นนั้น หลวงปู่จึงเก็บบริขารแล้วออกเดินทาง หมายจะไปบิณฑบาตฉันที่หมู่บ้านข้างหน้า หลวงปู่เดินไปจนเหนื่อยอ่อน ก็ไม่พบหมู่บ้านดังกล่าว เวลาก็สายมากแล้ว รู้สึกหิวและเหนื่อยเพลีย ท่านเดินต่อไปพักใหญ่ ก็พบหญิง3คนหาบของสวนทางมา จึงถามว่า จากนี้ไปถึงหมู่บ้านข้างหน้า จะต้องเดินไปอีกไกลเท่าไหร่ ได้รับคำตอบว่า จะต้องเดินถึงเย็นจึงจะถึง หลวงปู่บอกว่า เมื่อเช้าพบพวกหาบเขาบอกว่า หมู่บ้านข้างหน้าเดิน3 ชั่วโมงถึง นี่เดินมาจนสายขนาดนี้แล้ว ยังไม่พบหมู่บ้านดังกล่าว ได้รับคำบอกว่า หมู่บ้านดังกล่าวนั้น หลวงปู่ผ่านมาแล้ว หญิงทั้งสามถามว่า พระคุณเจ้าฉันจังหันแล้วหรือยัง หลวงปู่จึงบอกว่ายังไม่ได้ฉัน ครั้งแรกกะว่าจะไปบิณฑบาตฉันที่หมู่บ้านดังกล่าว แต่กว่าจะไปถึงหมู่บ้านต่อไปก็คงจะเย็น วันนี้เห็นจะไม่ได้ฉันแน่ หญิงทั้งสามจึงกล่าวว่า ถ้าเช่นนั้น พวกดิฉันขอนิมนต์พระคุณเจ้าฉันจังหันก่อน พวกดิฉันมีข้าวมาด้วย วันนี้เป็นบุญของพวกดิฉัน นิมนต์ท่านฉันให้เต็มที่ ไม่ต้องห่วงพวกดิฉัน เพราะพวกเราจะกลับบ้านอยู่ไม่เป็นไร ว่าแล้วพวกเธอรีบจัดอาหารมาใส่บาตร มีข้าวเหนียวกับน้ำอ้อย หลวงปู่รับอาหารแล้วก็ลงมือฉัน ท่านฉันได้เยอะ เพราะรู้สึกหิวมาก ฉันเสร็จก็อนุโมทนาให้พร พวกเธอทั้งสามคนดูมีสีหน้าร่าเริงดีใจที่ได้ทำบุญระหว่างเดินทาง เมื่อให้พรเสร็จแล้ว หลวงปู่จึงกล่าวคำอำลา หญิงผู้ใจบุญทั้งสามแล้วเดินทางต่อไป หลวงปู่เดินทางไปเรื่อยๆ พอตกเย็นก็ถึงหมู่บ้านตามคำบอกเล่าของหญิงใจบุญทั้งสามนั้น ในหมู่บ้านนั้นมีวัดอยู่ หลวงปู่จึงเข้าไปขอพักค้างคืน ปรากฏว่าท่านเจ้าอาวาสนั้นมีอัธยาศัยในการต้อนรับอย่างดี ท่านเจ้าอาวาสถามว่า เมื่อคืนนี้นอนที่ไหน หลวงปู่เรียนท่านไปว่า นอนพักอยู่ที่ศาลากลางป่า ท่านเจ้าอาวาสแสดงท่าทางตื่นเต้น กล่าวว่า ศาลากลางป่านั้น อย่าว่าแต่พักคนเดียวเลย ให้ผมไปพักสัก100 คนก็ไม่กล้าพัก แล้วท่านก็ถามต่อไปว่า เมื่อคืนนี้เป็นอย่างไรบ้าง แมวป่ามันไม่มาเยี่ยมบ้างหรือ หลวงปู่ตอบท่านว่า ได้ยินเสียงมันร้องอยู่เหมือนกัน แต่ไม่เห็นมันมาเข้าใกล้ มันคงหากินของมันตามประสาสัตว์ป่า หลวงปู่พักอยู่ที่วัดนั้น2 วัน พอมีกำลังดีแล้วจึงบอกลาท่านเจ้าอาวาส แล้วออกเดินทางต่อไป